ดีค่ะวันนี้แอมมาทำวิดีโอนะคะเป็นวิดีโอ favorite นะคะใช้แล้วชอบก็คือแอมจะทำรวบยอดตั้งแต่เดือนที่แล้วก็คือเดือนกรกฎานะแล้วก็เดือนสิงหาด้วยนะคะจริงๆเนี่ยแอมไม่ได้ทำทุกเดือนเพราะว่าคือบางที item ของเรามันก็เป็นอันเดิมๆนะแต่ว่าพอดีรอบนี้ มีใหม่ขึ้นมาก็เลยอยากจะมานำเสนอนะคะเดี๋ยวมาดูกันวันนี้มีอย่างนอกจากเครื่องสำอางก็จะมีของกินด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอะไรบ้างนะคะก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ makeup ก่อนแล้วกันนะคะก็อย่างแรกเลยเนี่ยที่แอมมาเพิ่งมาใช้ได้สักพักหนึ่งคือตอนแรกๆเนี่ยแอมชอบใช้กับแปรงนะลงรองพื้นเนี่ยแอมใช้กับแปรงแต่เดี๋ยวนี้คือแอมจะใช้ตัว Beauty Blender เนี่ยนะคะแล้วรู้สึกว่าชอบมากแล้วก็ใช้ประจำเลยมันจะเป็นฟองน้ำทุกคนรู้จักอยู่แล้วแต่ว่าคือมันดูเนียนอะแล้วมันดูธรรมชาติมันดูบางๆเวลาลงรองพื้นก็เลย เป็นของที่หยิบใช้นะคะตอนนี้คือประจำเลยคือตัวนี้ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยแอมจะไม่ได้ใช้ตัวนี้คือเอามาก็แบบมาทับๆที่หลังอะไรอย่างเงี้ยใช้แปรงแล้วก็เอานี้มาทับๆแต่เดี๋ยวนี้คือใช้อันนี้ลงอย่างเดียวเลยรู้สึกชอบมากนะคะตัวนี้นะคะ โอเคแอมไม่ได้หยิบเรียงนะแต่ว่าอันต่อไปชิ้นต่อไปนะคะที่ปลาบปลื้มมากก็คือจะเป็นมาสคาร่านะของ Maybelline นะคะตัวนี้เนี่ย จะเป็นไอตัวที่มันเป็นสีชมพูเป็นลายเสือแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะ Hyper Curl Volume Express นะ น่าจะใช่คือแอมชอบตรงที่ว่าหัวแปรงเนี่ยมันเป็นหัวแปรงแบบเนี้ย หัวแปรงเหมือนหวีอ่ะเหมือนหวีอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือเนี่ย คือสมมติปัดสองรอบนะขนตาแบบปังมากเลยรู้สึกชอบอ่ะเพราะว่าขนตาล่างอะไรเงี้ยมันก็คือเกลี่ยมันคือทำให้ ง่ายอ่ะแล้วก็คือหวีอย่างเงี้ยจึ๊ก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 ปัดไปอย่างเงี้ยคือมันดูขนตาแบบแผ่แล้วก็คือยกด้วยอ่ะแล้วก็ไม่ตกอ่ะแล้วแอมชอบมันเป็นเรียงเส้นดีตอนนี้คือเนี่ยใช้ตัวนี้นะคะชอบมากอีกตัวหนึ่ง อ่ะตัวอีกตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นอายไลเนอร์ค่ะตัวนี้แอมเพิ่งเคยลองใช้ของ Dolly Wing คือหัวแปรงเนี่ยจริงๆมันคล้ายๆกันหมดเลยแต่ว่ามันดำสนิทแล้วก็ มันเล็กมากคือบางอารมณ์ที่เราอยากได้แบบเล็กๆอ่ะคือให้แบบขีดขนตาอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกอันนี้มันยาวด้วยแล้วก็คือตัวนี้มันยาวแล้วมันก็เล็กเขียนง่ายแล้วก็ดำสนิทติดทนนานอุ้ยเขาคล้องจองกันอย่างไม่น่าเชื่อดำสนิทติดทนนานนะ Dolly Wing ค่ะ แล้วก็ ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นตัวนี้ชอบมากแล้วก็รู้สึกเอ้ย ดีอะที่ซื้อมานะคะตัวนี้จะเป็น eyeshadow pen นะคะ เป็นตัวนี้เป็นของ collection คือมันจะเป็นอย่างเงี้ยวิงวิงขาวมุกมุกอย่างเงี้ยคือแอบมาทาใต้ตาตอนนี้ตลอดเลยแอบแทนตัวอื่น แล้วรู้สึกคือมันใหญ่อะคือหัวปากกามันใหญ่แล้วมันฟึบ มันเต็มพอดีแล้วก็ติดทนด้วยนะคะคือกันน้ำด้วยอะเป็นแบบต้องใช้ eye remover เช็ดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย นะ ค่ะมาถึงลิปกันบ้างนะคะ คือตัวเนี้ยแอมซื้อมามันเป็นลิปกลอสที่เอาไว้ทาทับลิปสติกของเรา แล้วก็หรือบางทีเนี่ยแอมทาเป็นแบบ แบบอย่างเดียวเลยอะรู้สึกให้มันดูแบบปากเยิ้มๆฉ่ำๆมันจะดูหน้าแบบเด็กๆอะไรเงี้ย ตัวนี้ของ Essence ค่ะ มันเป็น gloss แบบไม่มีอะไรเลยอะไม่มีความวิ้งวาวแต่ว่ามันจะเป็นความแบบมันๆอย่างเดียวเหมือนเราทาลิปมันปากชุ่มฉ่ำอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย มันก็จะดูปากแบบเยิ้มๆ แต่ว่าคืออันนี้ข้อดีคือสมมติว่าพอเราทาไปนานๆเนี่ยมันจะค่อยๆซึมแห้งไป มันจะไม่เป็นคราบ แล้วก็มันก็จะค่อยๆ คือเหมือนตอนแรกมันจะวาวเลยใช่ไหมแล้วพอทิ้งไปเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบชุ่มชื้น เหมือนปากแบบชุ่มชื้นอยู่เงี้ย อันเนี้ยพกติดกระเป๋าไปเลยนะคะ ก็เป็นอีกอันนึงที่เป็น favorite รู้สึกว่าชอบอันนี้นะ แล้วก็อีกอันนึงที่ ปลาบปลื้มมาก แล้วก็ไปซื้ออีกอันนึง แต่ว่าซื้ออีกสีนึงเนี่ยไม่โอเค คือมันจะเป็นลิปของ โบชัว บูชัว บูชัวนะคะ คือมันจะเป็นลิป velvet นะคะ ตัวนี้จะเป็นสี 07 Nude Nude is อะไรเนี่ยนะ คือมันจะเป็น finish matte ก็คือให้ลุคที่เป็น matte แอมซื้อสีเบอร์ 7 มาเนี่ย มันเป็นสีที่สีชมพูแบบเนี้ย แล้วคือมันพอมันแห้งแล้วมันสวยมาก คือ แต่ว่าคือเฉดสีของลิปอันนี้นะคะ มันจะมีเฉดสีน้อย แล้วมันก็จะเป็นสีเข้มๆ คือแอมซื้อตัวนี้มาแล้วแอมรู้สึกแบบเฮ้ยชอบมันดีอ่ะ มันดูเต็มทาแล้วมันก็ปิดปากสนิท ปิดปากสนิท เหมือนกลบสีปากมิดเลย แล้วก็ได้สีชมพูที่สวยมาก แอมก็เลยไปซื้ออีกสีหนึ่งไปหาซื้ออีกสีหนึ่งจริงๆมันมีสีเข้มก็ไม่อยากได้สีเข้มเพราะเรามีลิปสติกสีเข้มแล้วใช่ไหมก็ไปซื้อสีส้มมาแบบไปซื้อสีส้มมาเนี่ยไม่โอเค คือมันส้มมันเหมือนมันบางอ่ะ เนื้อลิปมัน ตัวผลิตภัณฑ์นะมันเหมือนมันบางมันทาไปแล้วมันไม่ smooth เหมือนเบอร์เนี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเออมันไม่ได้เป็นทุกสีเนาะที่โอเค แต่สีเนี้ยโอเคมากเลยนะคะ ก็คือเบอร์ 7นะ ลองไปดูคือมันสวยดีงามนะคะ ต่อไปนะ อีกอันนึงที่ใช้ตอนนี้คือประจำเลย แล้วก็จะไม่ได้ทา จะไม่ค่อยได้ใช้ bronzer ที่เป็นผงนะคะแอมจะทาตัวนี้คือเป็นของ บองจัว บูจัว เออบูจัวนะ อ่านผิดอ่านถูกนะคะ เหมือนกันตัวนี้มีขายในเมืองไทยแล้ว แต่แอมซื้อมาเนี่ยแอมฝากสาลี่ซื้อนะคะ ก็ มันพอดีกันเลย พอดีกับสีผิวแอมเลย แล้วก็ เนื้อครีมก็เป็นแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นหยุ่นๆอย่างเงี้ย คือแอมแตะต้องแตะนิดนึงแล้วค่อยมาทาอย่างเงี้ย มันจะแบบมันจะเนื้อครีมมันจะเหลวอะมันหยุ่นอะ คือมันต้องคือแตะนิดเดียวแล้วก็เอามาแตะกับหน้านะคะ เพราะว่าเนี่ยใช้ทีละนิดยังแบบเหลืออีกเต็มเลยนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมด้วยนะ ก็ใช้ทารองพื้นเสร็จแอมก็ทานี้เลย แล้วก็ทาแป้งทับมันจะพอดีเลย มันจะดูแบบ ไม่ดูแบบเหมือนลง bronzer ดูหน้าแบบดูมีมิติประมาณนี้นะคะ นี่อันนี้ ชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้คือ นี่ค่ะ ที่ดัดขนตาตัวนี้ที่ดัดขนตาของ Beauty Beauty Buffet Gino McCray นะคะ ตัวนี้ 120 บาทแอมรู้สึกชอบมาก คือซื้อมาแล้ว คือมันพอดีกับตาเลย แล้วก็ มันงอนอะไม่รู้สิ คือพอปุ๊บไปมันพอดีกับเบ้าตาแล้วก็งอนเลยนะ happy ดีดามากนะคะ ตัวนี้ 120 บาท แล้วก็ นี่ค่ะ กลับมาใช้ ไฮไลท์ตัวนี้นะคะ ก็คือมีหลายตัวมากแต่ว่าแล้วก็พอมีตัวอื่นก็ไม่ได้ใช้ตัวนี้ เป็นตัวแรกที่ซื้อ bronzer เอ้ยไม่ใช่ bronzer เป็นตัวแรกที่ซื้อไฮไลท์นะคะ แล้วก็ไปใช้ตัวอื่น ทีนี้พอช่วงนี้คือรู้สึกว่าอยากได้หน้าที่มันดูแบบ bronzer แบบเอ้ยไม่ใช่ bronzer อีกแล้วโอ้ยพูดผิด จะพูดเร็วไปไหนเนี่ย รู้สึกเร็วไปไหม รู้สึกเร็วไปมากนะช้าๆคือ ไฮไลท์นะคะ ตัวนี้เป็นตัวแรกที่แอมซื้อ แล้วก็พอซื้อตัวอื่นก็ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้ แต่ว่าช่วงนี้คืออยากกลับมาใช้เหมือนกับออกแบบเหมือนสีทองอ่อนๆ เป็น ก็เลยพอมาใช้แล้วก็ใช้ประจำเลย รู้สึกมันพอดีนะคะ เนี่ยอันนี้ก็ใช้อยู่ เป็นบอล ตีปาก เป็นไฮไลท์นะคะ เป็นไฮไลท์ของ MAC นะคะ ก็คือ Soft and Gentle ก็คือเป็นตัวที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอนนี้กลับมาใช้แล้วรู้สึกhappy มันพอดี มันไม่ขาว มันไม่อะไรมาก มันดูแบบกำลังดีนะคะ ตัวสุดท้ายสำหรับ makeup นะ ก็ตัวนี้เพิ่งได้มาค่ะ แต่รู้สึกชอบแล้วรู้สึกไม่เสียดายตังค์ที่ซื้อนะคะ ก็จะเป็นHourglass นะคะ ตัวนี้เป็นAmbient Lighting Powder นะคะ ตัวนี้คือแอมมีคือสี Dim Light นะคะ 1,890 บาทนะคะ แพงเกิน ลูกสาวบอกแพงเกินนะคะ แต่ชอบตรงที่ว่าคือมันจริงๆอย่างที่เขาพูดเลยอะคือมันพอดีตรงที่ว่า คือแอมใช้ตัวนี้ตอนนี้นะคะ คือพอได้มาเนี่ยแอมใช้ตัวนี้แทนแป้ง finish ทั้งหลายเลย คือแอมไม่คือลงตัวนี้ตัวเดียวเลย แล้วก็มันลงทับได้ อย่างสมมติเราแต่งจริง มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ แล้วรู้สึกโอเค มันดูหน้านวลจริงๆด้วยนะ อย่างที่เขาล่ำลือกันนะ ต้องมีไหมอ่ะ ต้อง คือแล้วแต่นะ แต่แอมรู้สึกตอนมันดูแบบพอดีอ่ะ แล้วพอสมมติเราแต่งหน้าเยอะไง พอเรามาทับอีกทีมันก็ดูนวลๆ มันดูแบบ มันดูโอเคอ่ะ มันดูใช่อ่ะนะคะ อันนี้นะ สี Dim Light นี่ ประมาณนี้นะ โอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ เกี่ยวกับหน้า เกี่ยวกับทั้งหลายนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ ครีมกันแดดนะคะ ของShiseido ตัวนี้ Perfect UV Sunscreen นะคะ SPF 50 PA บวก4ตัว บวกบวกบวก4บวก4บวกนะคะ คือแอมเพิ่งเคยใช้ แล้วก็ใช้มาน่าจะตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วรู้สึกว่า มันคือมันจะเป็นกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอย่างเงี้ยนะ แล้วก็คือเนื้อมันจะเป็นอย่างงี้ เนื้อผลิตภัณฑ์มันจะเหลวเลย แต่ชอบตรงที่ว่าแอมที่เคยใช้ครีมกันแดดมาเนี่ย คือเหมือนมันทาไปต้องรอแป๊บนึงมันถึงจะแห้งอะ่ะ แต่อันเนี้ยทาไปพอลูบๆแป๊บนึงแห้งเลย มันแห้งเร็วอะ่ะ คือแห้งเร็วกว่าอันตัวอื่น มัน แล้วรู้สึกแบบ มันดูมัน smooth อะมันแห้งอะมันดูแห้งแล้วมันก็เป็นแห้งๆเลยเนี่ยทาไปก็แห้งแล้วแล้วมันดู จริงๆคือที่ชอบคือรู้สึกว่ามันแห้งเร็วอะนะคะมันทาแล้วมันแต่งหน้าแบบไม่ต้องรอให้แบบพัดให้มันแบบครีมกันแดดมันซึมอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึก ชอบนะคะคิดว่าถ้าหมดก็คงจะน่าจะลองซื้อใช้ใหม่นี่คือนานแล้วนะแอมซื้อมาน่าเดือนที่แล้ว2เดือนแล้วนะคะรู้สึกโอเคชอบตัวนี้นะคะ นะคะก็หมดแล้วสำหรับfavorite ที่เป็นเกี่ยวกับ makeup ทั้งหลายนะคะอันนี้มาเป็น favorite เกี่ยวกับขนมบ้างนะคะคือนี่เลยนะคะบราวนี่ค่ะคือแอมเนี่ยซื้อร้านนี้เอาง่ายๆนะพูดจริงๆนะคือแอมลองสั่งบราวนี่ที่เป็นแบบออนอย่างเงี้ยใน IG นะใน Facebook นะลองสั่งมาประมาณ4ร้านละ คือจริงๆครั้งแรกเนี่ยสั่งร้านนี้แล้วก็เลยเหมือนกับว่าเอ้ยก็แพงอะชิ้นละ60บาทอะไรเงี้ยลองที่มันมีร้านอื่นอะไรเงี้ยลองสั่งดูสรุปนะคือแอม ถ้าส่วนตัวนะคือแอมรู้สึกว่าร้านเนี้ยชนะเลิศมันมีอยู่ร้านนึงที่อยู่ใน Facebook นะไม่รู้เพื่อนๆจะเคยเห็นหรือเปล่าที่มันเป็นแบบ ว่าคนเยอะมากแล้วก็มีขายตามสาขาอย่างอื่นคืออันนั้นนะ ก็ อร่อยในระดับหนึ่งสำหรับแบบโอเคคุ้มราคาแต่ว่า มันไม่ได้หนึบมากอ่ะอันเนี้ยนะคะคือน้องเขา อยู่เชียงใหม่แล้วเขาก็ทำบราวนี่นี่แล้วชิ้นใหญ่นี่เขาจะเป็นกล่องอย่างนี้กล่องนึงเนี่ยมี6ชิ้นสั่งเพิ่มได้ก็ชิ้นละ60บาทกล่องนึง350นี่แอมเพิ่งสั่งมาก็เลยมาทำ favorite ด้วยคือ จะพูดจริงๆนะคือแอมสั่งเนี่ยนะเดือนตั้งแต่เดือนที่แล้วนะประมาณเดือนนึงเนี่ยประมาณ 2-3 ครั้งได้ คือสั่งบ่อยอะมากนะคะแล้วรู้สึกว่าอยากจะมานำเหนอเพราะว่า มีแอมแบบลงในเฟซลงอะไรเงี้ยนะคือเพื่อนก็แบบเฮ้ยมันอร่อยจริงไหมสั่งให้บ้างดิคือแบบพอสั่งไปเขาก็แบบโหปกติเขาไม่กินบราวนี่เยอะเพราะมันอ้วนใช่ป่ะแต่นี่เขาบอกว่าเขากินทีเดียว2ชิ้นแบบติดกันอะหมดเลยอะมันอย่างนั้นจริงๆนะคือเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ คือมันใหญ่แบบ นี่สมมติปอก iPhone นะคือมันใหญ่แบบ คือชิ้นใหญ่อะคือคุ้มราคาแล้วก็หนานะคะแล้วเขามาตรฐานแบบดีมากอันนี้หน้าโอริโอนะแล้วก็มีหน้ามัสเมลโล่อย่างนี้ นะ มีหน้า choc chip คือหน้า choc chip ก็จะเป็นหน้าที่แบบกรอบนอกนุ่มในอ่ะคือน้องโฟกัสก็ชอบกินหน้า choc chip นะ แล้วก็มีหน้าที่มันเป็นเนื้อหนึบๆคือหน้าไม่กรอบเป็นนุ่มๆหนึบๆอย่างเงี้ยคือแอมชอบกินหน้ากรอบ คือหน้ามันจะกรอบ เนี่ยเขาซีลมาอย่างนี้เลยนะคะเขาซีลมาแบบคือเนี่ยแอมสั่งไปเมื่อวันจันทร์นะก็คือวันนี้วันพุธเอ้ยวันนี้วันอังคารอ่ะสั่งวันจันทร์วันอังคารได้แล้วอยู่จากเชียงใหม่นะส่งมาจากเชียงใหม่ คือมันอร่อยมากอ่ะเนื้อมันจะ น้องกั๊กขอกรรไกรหน่อยสิแม่จะกรรไกรหน่อยสิเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันแบบ อร่อยดีงามขนาดไหนนะเดี๋ยวนะ อร่อยไหมโฟกัส
นี่ตัว อร่อย
นี่คือมันแบบ อลังการมาก แล้วก็มันหนา แล้วคือหน้า choc chip มันเป็นหน้ากรอบอร่อยมาก นี่ เดี๋ยวชิมให้ดู อ่ะ เป็นไง คือเนื้อมันนะ เนื้อมันจะหนึบหนึบแน่นแน่นไม่ซุยซุย
ข้างในมันเหนียวเหนียวแต่ว่าข้างนอกกรอบ
มันกรอบนอกเคี้ยวก่อนนะ มันกรอบนอกนุ่มในแล้วมันก็ เขาก็บอกเคลมว่า เอาไปเวฟสักประมาณ 1-2 วิเนี่ย ข้างในมันจะเยิ้มๆช็อกโกแลตจะเยิ้มๆนิดๆคือมันก็กินอีกแบบหนึ่งออกโต้อะลูกชายชอบกินเวฟแบบเวฟนิดนึง แต่แอมกับโฟกัสอะชอบกินแบบอย่างเงี้ยแช่ตู้เย็นแล้วมันจะหนึบๆเคี้ยวหนึบๆเต็มคำนะคะ ก็เดี๋ยวแอมให้ เนี่ยร้านเดี๋ยวให้ดูในร้านนะว่าไง น้องเขาชื่อน้องนิว แอมก็ไปถามเขาบอกว่าถ้าพี่แนะนำลูกค้าให้เนี่ยก็คือปกติเขาจะมีค่าส่ง120 บาท ถ้าเกิดบอกว่า ดูแอมแล้วบอกว่าพี่แอมแนะนำไปแอมแนะนำไปเนี่ยเขาจะลดค่าลดให้20 บาท ก็คือเป็นค่าส่ง100นะคะ ก็ลองดูคือมันอร่อยจริงๆเราจะรู้สึกว่าแบบชนะเลิศมันแบบมันดีงามมันอร่อยนะ แล้วก็เป็นอีกอันนึงที่อยากเป็นแบบแนะนำนะคะ เป็น YouTube ของช่องหนึ่งแอมเพิ่งไปนั่นไปดูมาแล้วรู้สึกแบบลูกชอบหมดเลยนะคะ ก็คือมันจะเป็น YouTube ที่เป็นผู้ชาย2คนคือ ทำเป็นทำเพลงที่เป็นเหมือนกับ mix ใหม่อะเขา mix เองแล้วแบบทำดนตรีดีแล้วแบบทำ music ถ่ายกันเองคือแบบแต่มันดีเลิศมาก มันมีอยู่อันนึงที่แอมดูแล้วแอมไปเลยไปกด Subscribe ต่อก็คือเป็นที่มันเป็นน้องเจนเสียงภาคอะ แล้วเขามา mix ใหม่อ่ะแบบดูแล้วก็ฮาแบบเฮ้ยเก่งอ่ะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็นี่เลยไปดูเลยว่าเป็นแบบไหนนะ นะก็ประมาณนี้ก็เลยรู้สึกว่าชื่อช่อง Double Tap นะคะ ก็จะมี2คนอ่ะเขาทำกันเองนะคะ เลยอยากจะแนะนำว่าลองไปดูสิก็ตลกดีฮะแล้วก็เก่งด้วยแล้วก็ทำแบบมิวทำแบบภาพออกมาแบบดีอ่ะเหมือนกับมืออาชีพเลยนะคะ ก็ ประมาณนี้นะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนคือแอมพูดเร็วเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวแอมจะออกไปข้างนอกมันก็เลยรู้สึกว่าเวลามันแบบว่าต้องรีบด้วยเลยทำให้พูดเร็ว
เวลาไม่เคยรอใครนะคะ
ก็เลยต้องพูดเร็วโดยแบบมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรตนธรรมชาตินะมันพอรีบมันก็เลยพูดเร็วนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ แล้วก็ถ้าชอบวิดีโอก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะคะ ใครที่ดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ หรือกดช่องแบบติดตามหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็ กดด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ